รัฐบาลไทยเดินเกม 5 ข้อเสนอสู้ศึกภาษีสหรัฐ พิชัย งัด 5 เสาหลัก เจรจา ทรัมป์ ปมภาษี 36% นักวิชาการเตือนภัยเกษตรกรไทย จากกรณีที่สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมประกาศขึ้นกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากหลายชาติรวมถึงประเทศไทยที่อาจถูกปรับขึ้นไปถึง 36% ล่าสุดรัฐบาลไทยไม่ได้นิ่งนอนใจได้ตั้งทีมเจรจาและสรุป 5 ข้อเสนอหลักเพื่อยื่นต่อสหรัฐหวังคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวโดยเร็ว รายงานข่าวระบุว่าข้อเสนอ 5 เสาหลักของไทยนั้นประกอบด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมแปรรูปและดิจิทัลการเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐโดยเฉพาะพลังงานและสินค้าเกษตร การเปิดตลาดสินค้าเกษตรของไทย การบังคับใช้กฎหมายป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้า และการส่งเสริมการลงทุนของไทยในสหรัฐ แต่ทว่ารองศาสตราจารย์ดร.จุฑาทิพย์จงวนิชผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศได้ออกมาเตือนรัฐบาลและเกษตรกรไทยให้เตรียมรับมือกับแรงกระแทกที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคการเกษตรที่อาจต้องเผชิญกับการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มมากขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตในประเทศ นักวิชาการชี้ว่ารัฐบาลควรเตรียมมาตรการช่วยเหลือและชดเชยเกษตรกรที่จะได้รับผลกระทบควบคู่ไปกับการหารือกับประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อแบ่งการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอย่างเป็นธรรมนอกจากนี้ยังเสนอให้รัฐบาลขอความร่วมมือจากภาคเอกชนที่ไปลงทุนในสหรัฐให้นำผลกำไรส่วนหนึ่งกลับมาลงทุนในประเทศไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ล่าสุดนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ารัฐบาลเตรียมหามาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยเบื้องต้นจะให้ความช่วยเหลือ 6 กลุ่มทั้งผู้ส่งออก SME ผู้ผลิต อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจท่องเที่ยวและ SME ทั่วไปพร้อมเตรียมให้ธนาคารออมสินออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ และที่น่าจับตาคือมีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเป็นประธานได้พิจารณาชะลอโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทและอาจมีการผันงบประมาณส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีของสหรัฐ แทน